เปิดตัวรุ่นใหม่ของ Kawasaki ไทยแลนด์กับความสนุกและความเป็นเอกลักษณ์ที่ไม่มีที่สิ้นสุดจากรุ่น Z900 Z900RS และ Z900RS SE ที่เป็นที่รักของผู้ใช้งานในปี 2026 นี้มาดูกันว่าเป็นอย่างไรบ้าง ความสวยงามที่เหนือกาลเวลา Z900RS เป็นรุ่นที่นำความคลาสสิกและสมรรถนะยุคใหม่ มาเป็นอันดับหนึ่งการผสานจิตวิญญาณจากตำนาน Kawasaki Z1 ไปยังดีไซน์เรโทรพรีเมียมที่ขี่สนุกและมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวทำให้ Z900RS เป็นเครื่องยนต์ที่เหนือกาลเวลาและเป็นที่รักของผู้ใช้งาน ไฮไลท์ของรุ่นใหม่ เครื่องยนต์ 4 สูบ 948 ซีซี ที่มีสมรรถนะและประสิทธิภาพที่ดี Assist Slipper Clutch ทำให้คลัตช์เบาและลดอาการล้อล็อกเวลาเชนลงทำให้การขับขี่เป็นอย่างสบายและปลอดภัยมากขึ้น รุ่น SE มีโช้คหลัง Öhlins S46 และคาลิปเปอร์ Brembo ที่ช่วยให้ควบคุมและปรับปรุงการขับขี่ได้อย่างเต็มที่ หน้าปัดอนาล็อกคู่ LCD ฟังก์ชันครบทำให้การติดตามข้อมูลและการควบคุมง่ายและสะดวกมากขึ้น ระบบครบ Cruise Control IMU 6 แกน ABS โค้ง KTRC KQS KCMF ที่ช่วยให้คุณสามารถควบคุมและปรับปรุงการขับขี่ได้อย่างเต็มที่ เชื่อมต่อมือถือผ่าน Rideology The App ทำให้การติดตามและปรับปรุงข้อมูลการขับขี่ง่ายและสะดวกมากขึ้น รุ่น SE มี USB Type-C บนแฮนด์สี Fireball ที่สวยงามและล้อทองสุดคลาสสิกทำให้รุ่น SE มีความเป็นเอกลักษณ์และความสวยงามเพิ่มเติม ท่านั่งผ่อนคลายและควบคุมง่าย Z900RS และ Z900RS SE มีท่านั่งที่ผ่อนคลายและควบคุมง่ายท่านั่งต่ำที่ช่วยให้คุณสามารถควบคุมและปรับปรุงการขับขี่ได้อย่างสบายและปลอดภัยมากขึ้น ราคาและโปรโมชั่น Z900RS Candy Tone Red ราคา 49,000 บาท Z900RS SE Metallic Spark Black Fireball ราคา 449,000 บาท โปรโมชั่นเปิดตัว คูปองเงินสด 10,000 บาท ฟรี ประกันภัยชั้น 1 1 ปี ฟรี ทะเบียนพรบ โอกาสนี้คุณไม่ควรพลาด แต่นี่เป็นส่วนที่คนเยอะคนน้อยพลาดไป คุณคิดว่าเป็นไปได้ที่จะขี่ Z900RS และได้รับความสนุกและความเป็นเอกลักษณ์ที่เหนือกาลเวลาได้อย่างไรบ้าง มีความคิดเห็นอย่างไรกับรุ่นใหม่ของคาวาซากิไทยแลนด์นี้ ชวนเข้ามาพูดคุยกันในเรื่องนี้ได้เลย